กลับมาช่วงนี้นะครับจับตาไปตอนบ่าย3 โมงของวันนี้นะครับพลังประชารัฐเองเนี่ยจะมีการแถลงนโยบายอีกรอบหนึ่งนะครับเป็นครั้งที่ 2นะครับต่อเนื่องจากนโยบาย700
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
บาทนะครับ
เดือนที่แล้วมกราที่แถลงไปตอนนั้นก็คือฮาเหมือนกันนะบัตรประชารัฐ700
ใช่ เป็นถึงกระแสข่าวว่าอะไรนะเขาพูดถึงเรื่องแบบว่าประมาณว่าไปเคลมเครดิต
อ๋อใช
นะฮะ
่
ว่าจริงๆแล้วเป็นของแบบรัฐบาลหรือเปล่า
เป็นของลุงตู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพลังประชารัฐบอกไม่ใช่ก็ต้องเป็นนโยบายของพลังประชารัฐ
ใช่ไหมครับ หรือว่าจะต้องเป็นแบบนโยบายของพรรคร่วมหรือเปล่าหรือรัฐบาลหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่าทำด้วยกันมาถูกต้องไหมฮะทีนี้ครั้งที่2วันนี้จับตากันนะครับเพราะว่าพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพรรคเองก็จะนำแถลงด้วยตนเองเช่นเคยเนี่ยนะครับก็จะโฟกัสไปที่นโยบายเรื่องของที่ดินทำกินนโยบายน้ำท่วมน้ำแล้งขณะที่เรื่องของน้ำท่วมน้ำแล้งเองเนี่ยพลังประชารัฐเขาก็ชูสโลแกนนะครับว่ามีเราไม่มีแล้งนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่ดินสปก.
ค่ะ ค่ะ
4-01 อีกหนึ่งนโยบายเนี่ยนะครับที่เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ต้องจับตากันในวันนี้นะครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นครั้งที่2ของพลังประชารัฐที่แถลงเรื่องของนโยบายนะครับขณะเดียวกันก็ต้องจับตาท่าทีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะมีรายงานข่าวว่าเมื่อ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคเศรษฐกิจไทยพร้อมด้วยสมาชิกในกลุ่ม 12 คนนะครับย้ายกลับเข้ามาเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐตามที่เคยสัญญาเอาไว้ก่อนหน้านี้ก็ 12 คนแน่นอนก็รวมถึงผู้กองมีบุคคล ที่มีชื่อหลายคนนะครับไม่ว่าจะเป็นไผ่ลิกเนี่ยนะครับหรือแม้แต่คุณจอมขวัญกลับบ้านเกาะอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับแล้วก็มี2สสบัญชีรายชื่ออย่างคุณบุญสิงห์วรินทร์รักษ์แล้วก็พลตำรวจเอกยงยุทธเทพจำนงนะครับที่ได้เข้าพรรคพลังประชารัฐไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ค่ะ ก็ต้องจับตากันคุณผู้ชมเพราะว่าร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะคะคือก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าจะมาช่วยงานเบื้องหลัง
ครับ
จะไม่รับตำแหน่งใดๆในพรรคแต่ก็ต้องดูว่าพอเปิดตัวใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ยนะคะหลังจากนี้เนี่ยจะได้รับตำแหน่งอะไรหรือเปล่า ทีนี้คุณผู้ชมคะพูดถึงร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยนะคะล่าสุดก็มีข่าวเหมือนกันว่าเจ้าตัวเนี่ยถูกวางบทบาทให้คุมเรื่องของการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคเหนือนะคะ
ครับ
โดยคนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ก็คือคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์ค่ะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐก็พูดถึงการกลับมาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าบอกว่าตอนนี้น่าจะอยู่ระหว่างการดำเนินการตามขั้นตอนนะคะตนก็ไม่ทราบว่าเรียบร้อยแล้วหรือยังแต่คิดว่าน่าจะเข้ามาครบถ้วนเรียบร้อยแล้วหากทุกอย่างเสร็จสิ้นคาดว่าร้อยเอกธรรมนัสก็คงจะประกาศด้วยตัวเองแล้วทีนี้ถ้าหากร้อยเอกธรรมนัสกลับเข้ามาเป็นสมาชิกพลังประชารัฐแล้วอะค่ะเท่าที่ทราบก็จะมีการเตรียมงานให้ดูแลพื้นที่รับผิดชอบการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคเหนือทั้งหมดเลยนะคะ ขณะเดียวกันค่ะกรณีที่สสของพลังประชารัฐหลายคนตอนนี้ไปเปิดตัวกับพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะคุณวิรัตก็บอกว่าเท่าที่ทราบมาเนี่ยคนของพรรคเพื่อไทยก็มาเปิดตัวกับพรรคพลังประชารัฐของเราเหมือนกันเป็นธรรมดาในช่วงนี้ยืนยันว่ามีผู้สมัครสสแทนคนที่ไปหมดแล้วไม่ต้องห่วงวันนี้ล้นจนไม่รู้จะล้นอย่างไรแล้วล้นแทบทุกจังหวัด นอกจากนี้ในส่วนของความคืบหน้าการวางตัวผู้สมัครสสของพรรคนั้นคุณวิรัตบอกว่าถ้าไม่มีปัญหาเรื่องตัวผู้สมัครทับซ้อนก็น่าจะวางเอาไว้ครบหมดแล้วตอนนี้กำลังเคลียร์กันว่าใครจะลงเขตไหนอย่างไรค่ะ
ก็มีคนเข้ามีคนออกก็ต้องมีคนเข้าใช่ไหมครับ
ก็ต้องมีคนเข้ามา